ในโลกยุคโบราณที่ปราศจากสารเคมี โดยทั่วไปแล้วจะมีพิษอยู่สองประเภท คือพิษจากอาหารและพิษจากการถูกสัตว์กัด แต่ไม่ว่าจะเป็นชนิดไหน ก็ต้องมีร่องรอย
หยุดนะ
เอ๊ะ อะไรกัน
มู่หาน เจ้าทำอะไรของเจ้า ท่านราชา อย่าให้นางเข้ามาใกล้นะขอรับ ไม่ใช่พวกเดียวกัน จิตใจย่อมแตกต่างกัน หากนางต้องการใช้โอกาสนี้ฆ่าเผ่าของเราล่ะ จะทำเช่นไรขอรับ
เอ๊ะ
ตัวเมียไม่ทำเช่นนั้น เจ้าออกไปให้พ้น ให้นางมาตรวจสอบเดี๋ยวนี้ ท่านราชา ท่านหลงกลอุบายของตัวเมียตัวนี้แล้วล่ะ เห็นได้ชัดว่าคนของเผ่าเราได้รับบาดเจ็บจากเผ่าสิงโตบิน จะถูกพิษได้เช่นไรกัน ฮะ มู่หาน เจ้ากำลังสงสัยข้าอย่างนั้นเหรอ ข้า เอ่อ ข้ามิกล้า ข้าก็แค่ เช่นนั้นเจ้าก็จงออกไป อย่าให้ข้าพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง จะโดนวางยาพิษหรือไม่ รอให้ตัวเมียตรวจสอบก็จะรู้แล้ว มีข้าอยู่ไม่มีใครทำร้ายเผ่าของเราได้หรอกนะ เออ ขอรับ
ออกตอนนี้ดูแปลกๆอยู่นะ ดูผิวเผิน ดูเหมือนจะใจร้อน และเป็นห่วงเพื่อน แต่เหมือนว่าจะร้อนตัวไปนิดนึง
ขอโทษตัวเมียด้วย ข้าไม่สามารถควบคุมคนของข้าได้
เออ ไม่เป็นไรหรอก งั้นฉันจะเริ่มตรวจสอบแล้วนะ โมหาน เจ้ามันไร้ประโยชน์จริงๆ ทำไมถึงได้กลัวเอมัสถึงขนาดนี้กัน หากเป็นเช่นนี้ต่อไป ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผยโดยตัวเมียนั่น แบบนี้ เอ๊ะ ไม่มีเศษอาหารตกค้างอยู่ที่มุมปาก แสดงว่าไม่ใช่พิษจากอาหารสินะ แล้วถ้าไม่ใช่พิษจากอาหาร ก็อาจจะเป็นพิษจากการถูกสัตว์กัด เขาจะต้องมีแผลโดนกัดตามร่างกายแน่นอน อะ หาเจอแล้วล่ะ
ฮะ หาอะไรเจอหรือ
ฉันหาหลักฐานที่เขาถูกพิษเจอแล้วล่ะ ดูบาดแผลนี่สิ
รูปร่างของแผลนี่มัน งู งูกัดงั้นเหรอ เขาถูกพิษงูกัด ตัวเมียเก่งจริงๆ บอกว่าถูกพิษก็ถูกพิษจริงๆด้วย เฮ้อ คนที่ถูกพิษงูจะมีชีวิตรอดได้ไม่เกิน สองถึงสาม วัน คนในเผ่าเราก็ยิ่งน้อยลงทุกวันแล้วสินะ แบบนี้ดูเหมือนว่าข้าเข้าใจเผ่าสิงโตบินผิดไปจริงๆ ท่านราชายังไม่สามารถข้ามข้อสรุปนี้ได้นะขอรับ แม้ว่าจะถูกพิษงูจริงๆ แต่ก็ไม่สามารถขจัดความสงสัยของเผ่าสิงโตบินได้ บางทีพวกเขาอาจจะปล่อยงูตัวนี้ออกมา ฮึ เผ่าสิงโตบินของเราจะร่วมมือกับงูได้อย่างไรกัน ใครจะไปรู้ได้ล่ะ อย่างไรซะ เขาถูกพิษงูและต้องตายอย่างแน่นอน ไม่มีทางชี้ตัวพวกเจ้า พวกเจ้าจะพูดอะไรก็ได้สินะ
แล้วใครบอกว่าเขาต้องตายล่ะ
อะ อะไรนะ ไม่ตายอย่างนั้นเหรอ ตัวเมียเจ้าหมายความว่าสามารถช่วยชีวิตเขาได้ใช่หรือไม่
เอ๊ะ
เป็นไปได้เช่นไร ถูกพิษงูจะต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย เป็นไปได้อย่างไร ที่ออกจะช่วยคนที่ถูกพิษงูได้ มันเหลือเชื่อเกินไปแล้วนะ ตัวเมียสวยมาก ข้าคิดว่าสิ่งที่นางพูดอาจจะเป็นความจริงก็ได้นะ
ช่วยได้หรือเปล่า ฉันก็ยังรับประกันอะไรไม่ได้ในตอนนี้ มันขึ้นอยู่กับร่างกายของเขาเอง เรื่องที่ฉันทำได้ก็มีแค่ต้องดูดพิษงูจากร่างกายของเขาออกไปซะ
เจ้าสามารถดูดพิษได้จริงๆเหรอ เจ้าหยุดพูดไร้สาระที่นี่ได้แล้วนะ อย่างที่เราทุกคนรู้ พิษงูรักษาไม่หาย และต้องตายอย่างแน่นอน ว่าเช่นไรล่ะ หรือว่าเจ้ามียาถอนพิษอย่างนั้นเหรอ
เอ๊ะ ฉันไม่มีหรอก แต่ใกล้ๆนี้ต้องมีแน่นอน เอ๊ะ
<laughs> เจ้าคิดจะล้อทุกคนเล่นอย่างนั้นเหรอ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ยินว่าพิษงูมียาถอนพิษนั้นเนี่ย ตัวเมีย หมายความว่าอย่างไร ใกล้ๆนี้มีแต่หญ้า ที่ไหนมียาถอนพิษกันเหรอ พิษงูไม่น่าจะมียาถอนพิษนะ หรือว่าตัวเมียกำลังโกหกพวกเราอยู่อย่างนั้นเหรอ แสดงความเคารพต่อตัวเมียหน่อยสิ นางพูดเช่นนั้น นางต้องมีเหตุผลอย่างแน่นอน
สภาพการเจริญเติบโตที่ดีในสมัยโบราณ ถ้าฉันคาดเดาไม่ผิด ก็จะต้องมียาสมุนไพรอยู่ในนั้นแน่นอน อะ หาเจอแล้วล่ะ
เจ้าหาอะไรเจอเหรอ
หญ้าสัตตฤาษียังไงล่ะ
ตัวเมีย นี่หรือว่านี่คือยาถอนพิษที่เจ้าพูดถึงอย่างนั้นเหรอ
อะ ใช่แล้วล่ะ นี่คือยาถอนพิษ
ตัวเมียบอกว่าหญ้านี้เป็นยาถอนพิษอย่างนั้นเหรอ นี่ก็แค่หญ้าธรรมดาธรรมดาไม่ใช่เหรอยังไง มันจะเป็นยาถอนพิษไปได้เช่นไรกัน นั่นน่ะสิ เจ้าหุบปากไปเลยนะ หากตัวเมียบอกว่าใช่ก็ต้องใช่สิ เออ ที่แท้ก็เป็นหญ้าธรรมดาธรรมดา ทำเอาข้าตกใจหมดเลย ข้าก็คิดว่านางสามารถหายาถอนพิษได้จริงๆซะอีก
ที่นี่มีหม้อและไม้สะอาดหรือเปล่า
ข้ามี
ดีเลย เอ๊ะ
ตัวเมีย หญ้านี้สามารถล้างพิษงูได้จริงเหรอ
เอ๊ะ หญ้าสัตตฤาษีเติบโตในสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นและชื้น เป็นยาครอบจักรวาล รักษารอยฟกช้ำและงูกัดได้ น้อย หรือว่าหญ้านี้สามารถดูดพิษได้จริงๆ เป็นไปไม่ได้ พิษงูของเผ่างูบินของเรานั้นแข็งแกร่ง เป็นไปไม่ได้ที่หญ้าธรรมดาเช่นนี้จะถอนพิษเราได้
แสร้งทำอย่างกับว่ามีอะไรเกิดขึ้นได้เนียนจริงๆ ข้าจะรอดูนะ ว่าเจ้าจะใช้หญ้านี้ช่วยชีวิตคนได้ยังไง <laughs>
เอาล่ะ วิธีการรักษาก็ง่ายมาก ก็คือนำมาบดและทาบริเวณแผลเอาไว้
ฮะ ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ เหมือนว่าจะไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเลย ชู ไม่ต้องรีบร้อน อีกเดี๋ยวก็จะได้ผลแล้วล่ะ สิบห้านาทีต่อมา เอ๊ะ เอ๊ะ ลืมตา ฟื้นแล้ว ฟื้นแล้ว เย้ ตัวเมียสุดยอดไปเลย ช่วยชีวิตออกด้วยหญ้าได้จริงๆด้วยนะ ตัวเมียหน้าตาดีขนาดนี้ ข้ารู้อยู่แล้วว่านางต้องทำได้อย่างแน่นอน <laughs> นี่ นี่มันช่วยได้จริงๆเหรอ แย่ละ ข้าจะถูกเปิดโปงแล้ว
รู้สึกเป็นยังไงบ้าง ร่างกายของออกโบราณไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ถอนพิษแค่แป๊บเดียวก็ฟื้นขึ้นมาทันที
ข้า ดี ดีขึ้นมากแล้วล่ะ รา ราชาของข้าอยู่ที่ใด ข้าอยู่นี่ ท่านราชา มี มีคนทรยศ คนทรยศเหรอ ใครกัน คือ เออ มู่หานเหรอ
ที่แท้คนทรยศคือเขาเหรอเนี่ย มีหน้าล่ะ เมื่อกี้ถึงไม่ยอมให้ฉันไปตรวจสอบ
มู่หาน เจ้าทำร้ายคนของเผ่าตัวเองจริงๆเหรอ เผ่าเสือบินของเราทำให้เจ้าขุ่นเคืองใจตรงไหนกัน ไม่นึกเลยว่าเจ้าจะทรยศต่อเผ่าเราจริงๆ พวกเราจับเขาซะ ปล่อยให้คนทรยศนี้หนีไปไม่ได้เด็ดขาด
ไม่ตามไปเหรอ
แม้ว่ามู่หานคนนี้จะทรยศ แต่ก็มีความแข็งแกร่งในการต่อสู้ระดับปานกลาง แต่ความเร็วของเขาก็ไม่น้อยไปกว่าของข้า ข้าไม่มีโอกาสไล่ตามเขาได้หรอก
ชู โชคดีที่ไอ้โง่มู่หานนี่หนีเร็ว ไม่อย่างนั้นหากถูกจับได้ ข้าก็อาจจะถูกเปิดเผยไปด้วย
กล้ามาใส่ความเผ่าสิงโตบินของเราอย่างนั้นเหรอ เจ้าคิดว่าจะหนีรอดได้หรือยังไง ฟึบ อ๋อ อะไรนะ
เชียนฮวง ฮึ แย่ละ ข้าลืมไปได้ยังไงเนี่ยว่าเชียนฮวงอยู่ที่นี่ด้วย
โชคดีที่ข้ามีไหวพริบพอจึงรีบหนีในทันที ด้วยความเร็วของข้าที่ไม่มีใครเทียบได้ในโลกนี้ ตอนนี้มีแม้แต่เอมัสก็ยังไล่ตามไม่ทัน เอ๊ะ นั่นอะไรนะ เร็วขนาดนี้เลย ฮึบ เอ๊ะ ใส่ร้ายเผ่าของข้า แล้วเจ้ายังจะคิดหนีอีกเหรอ เอ๊ะ เช- เชียนฮวง แย่ละ ถูกไล่ตามมาแล้ว เจ้าไม่มีโอกาสแล้วนะ ฮึ ไม่ อะ เอ๊ะ โอ้ย แย่ละ เตะผิดทาง ช่วยด้วย ช่วยด้วย เหมือนว่าจะทำให้เรื่องแย่กว่าเดิมนั่นเนี่ย
เชียนฮวง
ฮะ
เป็นไงบ้าง ไล่ตามทันไหม
ไล่ตามทัน แต่โดนเตะลงน้ำไปแล้วล่ะ เขาตามทันจริงๆด้วย ท่านเชียนฮวงเป็นตัวผู้ที่เร็วที่สุดจริงๆ หากข้าเร็วเท่ากับท่านเชียนฮวงแล้วล่ะก็ ต้องมีตัวเมียหลายตนชอบข้าแน่ๆ น้ำไหลแรงมาก มู่หานตกลงไปในน้ำคงจะถึงตายแน่เลยหรือเปล่า มู่หานเป็นคนทรยศ ตกน้ำและจมน้ำตายก็นับว่าสมควรแล้วล่ะ
ถูกเชียนฮวงไล่ตามทันจริงๆด้วย ไม่ได้ ข้าต้องไปช่วยมู่หาน เขายังมีประโยชน์กับข้า จะปล่อยให้เขาตายตอนนี้ยังไม่ได้ แผนที่สมบูรณ์แบบที่ข้าทำอย่างสุดใจ ถูกตัวเมียนั่นทำลายอีกแล้ว น่าเจ็บใจนะ จี้โม่ เจ้าคอยดูเถอะ ฮึ
เอาละ ที่นี่ไม่ใช่เรื่องของเรา เรากลับกันเถอะ
ฮะ ได้
หยุดก่อน ข้าให้พวกเจ้าไปแล้วเหรอ ยังไม่ให้พวกเราไปอีกเหรอ เอมัส ตอนนี้ความจริงก็ปรากฏแล้วไม่ใช่เหรอ หรือว่าเจ้ายังคิดว่าเราเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ ข้าไม่ได้สงสัยพวกเจ้าแล้ว แต่ว่าความจริงยังไม่ชัดเจน เจ้าหมายความว่าอะไร พอเห็นสีหน้าจริงจังของเอมัส หรือว่าความจริงแล้วเป็นมากกว่าแค่คนทรยศ นำตัวเขามา มาแล้วขอรับ เจ้าถูกโจมตีเช่นไร เล่าให้ข้าฟังอีกรอบสิ ขอรับท่านราชา ตอนนั้นข้ากำลังหาเหยื่ออยู่ในป่า จู่ๆก็รู้สึกเจ็บที่ข้อมือขึ้นมา และพบว่าตัวเองถูกงูกัด อะ ข้าที่เพิ่งถูกงูกัด จู่ๆมู่หานคนทรยศก็ปรากฏตัวขึ้น เขาใช้กรงเล็บจัดการข้าโดยไม่พูดอะไรสักคำ ชุบ อึก มู่หานเจ้า <laughs> หลังจากนั้นข้าก็ล้มลงกับพื้นและสลบไป แต่ว่าเออ ก่อนที่จะสลบไปข้าได้ยินเสียงนกหวีด อะไรนะ เสียงนกหวีดอย่างนั้นเหรอ เจ้าแน่ใจหรือไม่ว่าเจ้าได้ยินเสียงนกหวีด ขอรับ ข้าแน่ใจ
เชียนฮวง เสียงนกหวีดหมายถึงอะไรเหรอ
เสียงนกหวีดมักใช้ควบคุมงู หากมีเสียงนกหวีดนั่นหมายความว่า งูที่กัดเขาไม่ได้ปรากฏขึ้นโดยบังเอิญ แต่ถูกบีบบังคับให้ทำยังไงล่ะ
อะ ถูกบีบบังคับเหรอ หรือว่าจะถูกบังคับโดยคนทรยศคนนั้น
เผ่าเสือบินและสิงโตบินของเราก็เหมือนกัน นั่นคือไม่สามารถบังคับงูได้ มีเผ่าเดียวเท่านั้นที่บังคับงูได้ก็คือ เผ่างูบิน
เผ่างูบิน เผ่าอื่นๆมีส่วนร่วมในเรื่องนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่แล้วล่ะ นั่นคือสิ่งที่ข้าจะบอกพวกเจ้ายังไงล่ะ เชียนฮวง หกร้อยปีที่แล้ว เผ่างูบินเริ่มเคลื่อนไหวแล้วนะ เอ๊ะ ผีร้ายยังไม่หนีไปจริงๆด้วย
ฟื้นสิ ฟื้นสิ โมหาน ให้ตายสิ หรือว่าจะไม่รอดแล้วจริงๆ เออ เออ ไม่ทำให้ข้าเสียแรง เสียเวลาเปล่าๆเลยจริงๆ
ข้าอยู่ที่ไหน หรือว่าข้ายังไม่ตาย
ไม่มีข้าตอนนี้เจ้าคงตายไปแล้วจริงๆ
ไม่ตาย ไม่ตายแล้วจะทำอะไรต่อไปได้ล่ะ แผนของเราล้มเหลวแล้ว ข้าถูกไล่ออกจากเผ่า และต่อจากนี้ข้าจะเป็นออร์คพเนจร
ข้าช่วยชีวิตเจ้า ไม่ให้เจ้ามานั่งผิดหวังแบบนี้นะ ฮึ เออ
เจ้าตบข้าทำไม
ข้าก็จะเตือนเจ้ายังไงล่ะ หมดอาลัยตายอยากไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร แผนของเราล้มเหลวเพราะมีคนมาขวาง ฉะนั้นแล้ว เราต้องแก้แค้น ฮึ
เจ้ายังคิดจะแก้แค้นอีกเหรอ เจ้าไม่เห็นเหรอความแข็งแกร่งของเชียนฮวงอะ ความเร็วที่ข้าภูมิใจช่างไร้ค่าเมื่ออยู่ต่อหน้าเขา หากเราไปล้างแค้นเราไม่เท่ากับว่าต้องตายไปอีกเหรอ
เจ้ามันโง่เง่า เราไม่ได้ต้องการแก้แค้นเชียนฮวง เป้าหมายการแก้แค้นของเราคือจี้โม่ต่างหากล่ะ
เออ จี้โม่ ตัวเมียที่หน้าตาดีนั่นเหรอ
ใช่แล้วล่ะ หากไม่ใช่เพราะนาง เผ่าสิงโตบินและเสือบินโง่โง่ พวกนั้นคงไม่สามารถมองแผนของเราออกได้ ทั้งหมดเป็นความผิดของนาง ข้าอยากให้นางตายตายไปซะ
เออ ไม่ใช่เรื่องเป็นไปไม่ได้ที่จะแก้แค้นนาง แต่ดูเหมือนว่าเชียนฮวงจะติดตามนางตลอดเวลา เราคงไม่มีโอกาสนั้นหรอกนะ
เรื่องนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้า ข้าจะหาทางแยกเชียนฮวงออกจากตัวเมียนั่น เราให้ตัวเมียนั่นอยู่ตัวคนเดียว เจ้าจะทำอะไรกับนางก็ได้
ทำอะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอ <laughs> หมายถึงข้า ข้าจะทำอะไรกับนางก็ได้อย่างนั้นเหรอ
แน่นอน <laughs> เมื่อถึงตอนนั้น เจ้าสามารถเล่นอะไรก็ได้ที่เจ้าต้องการ แต่สุดท้ายเจ้าต้องฆ่านาง เข้าใจหรือไม่
<laughs> เรื่องนั้นน่ะไม่มีปัญหา เราให้ข้าเล่นจนสนุกแล้วข้าจะกัดนางให้ตาย
อย่างนั้นก็ดี ถ้าอย่างนั้นก็เอาตามนี้แล้วกัน เจ้ารอข่าวจากข้านะ เจ้าควรซ่อนตัวสักสองสามวัน อย่าให้พวกเขาหาเจ้าเจอ
ไม่ต้องห่วง ข้ารู้จักที่นี่ดี พวกเขาหาข้าไม่เจอแน่ <laughs> นึกไม่ถึงเลย ว่าจะมีโอกาสได้เล่นกับตัวเมียนั่น ดูเหมือนว่าการเป็นออกพเนจรไม่ใช่เรื่องเลวร้ายสำหรับข้าเลยสักนิดนึง
จี้โม่ ในเมื่อเจ้าทำลายแผนของข้าครั้งแล้วครั้งเล่า เช่นนั้นข้าก็จะทำได้เพียงแต่ต้องทำให้เจ้าตาย ไม่มีใครสามารถหยุดแผนการใหญ่หกร้อยปีของเผ่างูบินของข้าได้ ใครมาขวางข้ามันต้องตายเท่านั้นแหละ